รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกท่านวันนี้นะครับวันนี้เรามาติดตามกับรายการวิถีมุสลิมตอนอิสลามศาสนาแห่งสันติสุข เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามารับชมได้เลยนะครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي หัวข้อเราเราจะพูดถึงเรื่องอิสลามศาสนาแห่งสันติภาพสันติสุขก็ได้สันติภาพก็ได้ ในโดยหลักการของศาสนาอิสลามเราเนี่ย อายะฮ์กุรอานเราจะดูว่าศาสนาหนึ่ง ว่า สอนไปทางไหนต้องไปดูหลักการเขาศาสนาอิสลามเนี่ยอยู่ในหลักการสันติภาพตรงไหนเราต้องกลับไปดูหนึ่งอัลกุรอาน หนึ่งคืออัลกุรอาน คือต้นตอของคำสอนศาสนา สองสุนนะห์ของท่านนบีคำสอนของท่านนบีเราสามบรรดาสาวกของท่านดำเนินการอย่างไรเกี่ยวข้องกับสันติภาพ สี่ประวัติศาสตร์ ที่ผู้นำมุสลิมเวลาไปทั่วโลกแล้วเขาเดินอย่างไร เราต้องดูตรงนั้น ว่าอิสลาม สอนเรื่องสันติภาพอย่างไร เอาง่ายๆ ชื่ออิสลามเนี่ยรากศัพท์มาจากสลาม รากศัพท์มาจากคำว่าสลามคือสันติภาพ ชื่อศาสนาก็สันติภาพอยู่แล้วเพราะงั้น เราจะรู้ว่าคนคนหนึ่งนิสัยอย่างไรเป้าหมายอย่างไรชื่อเราใครเป็นคนตั้งสมมติมนุษย์เราใครเป็นคนตั้ง พ่อแม่เราตั้งเพราะเขาอยากเห็นว่าเราเป็นคนอย่างไรในอนาคตเช่นกันศาสนาหนึ่งเนี่ย เป็นศาสนาอย่างไรเป็นศาสนาอย่างไรเราดูว่า ในตัวบท ชื่อทั้งชื่อทั้งตัวบทที่สอนเนี่ยไปทางไหน เลย เลยมีอายะฮ์กุรอานว่าอัลลอฮุมะอันตัสลามไม่ใช่ อายะฮ์กุรอานก็ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อะไรนะอายะห์กุรอานที่เกี่ยวข้องขออนุญาตดูนะวัลลอฮุลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลมะลิกุลกุดดูสุสสลาม คำว่าสันติภาพอัสสลามเนี่ย เป็นหนึ่งในพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระนามที่เรารู้จักกันเก้าสิบเก้าพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยหนึ่งในนั้นคืออัสสลามคือสันติภาพ แล้วหลังจากที่ละหมาดเนี่ยนบีเราสอนว่าให้เราอ่านว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลลอฮุมะอันตัสสลามวะมินกัสสลาม โอ้อัลลอฮ์พระองค์คือสันติภาพ ชื่อของพระองค์คือสันติภาพพระองค์คือเจ้าของสันติภาพ และวะมินกัสสลามและ สันติภาพเกิดจากพระองค์คือพระองค์อัลลอฮ์คือเจ้าของนโยบายสันติภาพ อย่าลืมว่าหลักการอิสลามเชื่ออย่างนี้ว่าคือมนุษย์ทุกคนทั้งสรรพสิ่งที่โลกนี้มีคืออัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง แล้วอัลลอฮ์สร้างมาแล้วอัลลอฮ์ส่งส่งออก ส่งไอสารออกมาคู่มือเราเรียกว่าธรรมนูญสูงสุดเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอาน ออกแบบมาเพื่อให้มนุษย์เดินเป้าหมายหลักของศาสนาเกิดขึ้นศาสนาอิสลามถูกส่งมาบนโลกดุนยานี้บนโลกนี้คือสันติภาพ อิสลามไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อปกครองเป็นเจ้าของนครไม่ใช่เป้าหมายหลักไม่ใช่เป้าหมายหลัก เพื่อมากดขี่ใครมาได้อำนาจอิสลามไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อมีอำนาจแต่อิสลามถูกออกแบบมาเพื่อเกิดสันติภาพผ่านผ่านความเชื่อว่ามนุษย์ถูกสร้าง ให้เปลี่ยนจากการ ไม่ใช่เปลี่ยนให้มนุษย์ทุกคน หันมาเคารพภักดีต่อพระผู้สร้างโลกนี้ เจ้าของชีวิตเรา เพราะคนที่รู้ดีว่า กฎกติกาที่มนุษย์ต้องเดินน่ะต้องต้องเดินอย่างไรถึงจะ ถึงจะเกิดความสงบสุขสันติสุขในพื้นที่ในบ้านตัวเองแม้แต่ในครอบครัวระหว่างสามีภรรยา ระหว่างสามีภรรยาระหว่างพ่อกับลูกแม่กับลูก ระหว่างสมาชิกในครอบครัวถ้าจะเกิดสันติสุขสันติภาพจริงๆในครอบครัวต้องเดินตามไหนคนที่รู้ ถึงอุปนิสัยของมนุษย์จริงๆคือผู้สร้าง ฉะนั้นเขาเลยออกแบบในระดับของครอบครัวปัจเจกชนยังไงในระดับครอบครัวอย่างไรในในระดับของหมู่บ้านอยู่ในระดับหมู่บ้านตำบลหรือระดับโลก ในในฐานะเป็นสมาชิกของ พลโลกเนี่ยเราจะปฏิบัติยังไงให้เกิดสันติภาพถูกออกแบบมาเพื่อเป้าหมายคือสันติภาพ ทีนี้อิสลามสอนว่า เป้าหมายคือสันติภาพถ้าเกิดความขัดแย้งระหว่างมุสลิมกับคนที่ไม่ใช่มุสลิม ทำไปทำมา ถ้าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะเจรจาสันติภาพอิสลามบอกว่าต้องรีบดำเนินการทันที เพราะเป้าหมายเราไม่ใช่ทะเลาะเบาะแว้ง อ่าเดี๋ยวเราจะมีคำอธิบายว่าทำไมถึงมีการสงครามเกิดขึ้น ทำไมถึงมีคำว่าจิฮาดเราจะสันติภาพได้อย่างไรในเมื่อในเรื่องของอาวุธอิสลามก็มีกล่าวถึงเดี๋ยวเราก็มาคุยทีทีละประเด็นกันแล้วนั่งตั้งตั้งคำถามได้ ทีนี้ เป้าหมายของอิสลามก็คือว่าการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น ใน ในตัวเองผ่านผ่านอิบาดะห์ ถ้าเป็นของปัจเจกตัวเนี่ยการผ่านอิบาดะห์อัลลอฮ์บิซิกริลลาห์ตัตมะอินกุลูบ การซิกิรการกล่าวถึงอัลลอฮ์การซิกิรบนบนสัจดะห์เป้าหมายคือความสงบสุขทางจิตใจ ถ้าเราเป็นคนซิกิรทำอิบาดะห์เยอะ เราเองยังไม่สงบอันคือเรายังยังยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของเป้าหมายของอิสลามสอน เราทำอิบาดะห์เยอะทำอามัลเยอะแต่เรายังทะเลาะกับลูกเมียตัวเอง เรายังทะเลาะกับเพื่อนบ้าน เราทำอามัลอิบาดะห์เยอะแต่เรายังมีจิตใจที่ไม่ให้อภัยยังทะเลาะกับคนต่างศาสนาอยู่นั่นคือไม่ใช่เป้าหมายของอิสลามเป้าหมายอิสลามเนี่ยเรียกร้องตัวเองให้เป็นคนที่มีมีความสงบนิ่ง และเรียกร้องคนอื่นชักชวนคนอื่นต้องมีความสงบนิ่งเหมือนกัน ถ้าเกิดปัญหาต้องแก้ปัญหาในรูปแบบของของของอิสลามที่สอน อืม หนึ่งในอัลกุรอานในหะดีษนบีก็กล่าวแล้วเมื่อกี้ว่า แม้แต่แม้แต่การทักทายอิสลามสอนให้กล่าวว่าสันติภาพสันติสุข ให้เกิดขึ้นแด่ท่านหมายความว่าอัสสลามุอะลัยกุมขอความสันติสุขให้เกิดขึ้นกับพวกท่านเนี่ยกับคนที่เราเจอ เป็นการรับรองจากเราเอง นั่นคือเป็นการการันตีว่า ผมขอรับรองว่าคุณจะปลอดภัยจากผม คุณจะปลอดภัยจากลิ้นของผม คุณจะปลอดภัยจากการการใช้ความรุนแรงด้วยวาจาด้วยด้วย มือ หรือว่าด้วยอาวุธคุณจะปลอดภัยจากผมแน่นอนนี่คือคำว่าอัสสลามุอะลัยกุม ไม่ใช่แค่คำสั้นๆแต่ทรงความหมายยิ่งนั่นคือเป็นการการันตีเลยว่าคุณเจอกับผมเมื่อไหร่คุณจะได้รับความปลอดภัยสันติภาพเมื่อนั้นนี่คือเป้าหมายดังนั้นถ้ามุสลิมให้สลามอะลัยกุมแต่ว่าแป๊บเดียวหลังสลามก็ชกต่อยกันทันทีนั้นนั่นคือเป้าหมายของการให้สลามไม่ได้ไม่ได้เข้าถึงแก่นแท้ของมัน คนที่อาศัยพร้อมกันในสังคมเราก็เช่นกัน คำว่าอัสสลามุอะลัยกุม ถ้าเป็นมุสลิมด้วยกันอัสสลามุอะลัยกุมถ้าถ้าไม่ใช่มุสลิมอัสสลามุอะลามันตะบิอัลฮุดา แต่มีสันติสุขเหมือนกันความสันติสุขสันติภาพจนเกิดขึ้นกับคนที่ได้รับทางนำ เราใช้คำว่าสันติสันติ สันติสุขหมดเลย ทีนี้ อัลลอฮุมศ็อลลิอะลามุฮัมมัด อายะฮ์กุรอานอีกท่อนหนึ่งในซูเราะห์ยูนุสกล่าวว่าวัลลอฮ์ยะดอูอิลาดาริสสลามแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชักชวนมนุษย์ไปสู่ เมือง สู่นครสู่ดารุสสลาม ซึ่งเมืองแห่งสันติภาพ ไม่ได้ชักชวน ไปสู่เมืองของ ดารุลฮารบี ให้ให้เข้าใจอายะกุรอานก่อนนะ ในแต่ละที่มันจะมีฮารบีหรือไม่นั้นอีกประเด็นหนึ่งแต่หลักการเป้าหมายหลักของอิสลามก็คือว่าวัลลอฮุยะดะอูอิลาดาริสสลาม คือเป้าหมายในการชักชวนมนุษย์ที่เราสอนเราประกาศศาสนาอิสลาม เรามีเสียงอาซานเราออกกติกาในการละหมาดกฎบัญญัติบทบัญญัติในการละหมาดบทบัญญัติในการถือศีลอดไปทำฮัจญ์เป้าหมายสูงสุดในทุกกติกาไม่ไม่ว่าในเรื่อง การแต่งงานเป้าหมายสูงสุดคือการสร้างดารุสสลาม นี่คือเป้าหมายอิสลามอิสลามไม่ได้ชักชวนมนุษย์ให้เกิดการห้ำหั่นกัน การใช้อาวุธความรุนแรงเป็นเครื่องมือแค่เครื่องมือหนึ่ง ในการที่จะเบรกความรุนแรงเท่านั้นเอง เพราะถูกออกแบบมาเพื่อจะเบรกความรุนแรงเพื่อให้เกิดสันติภาพ เมื่อสันติภาพเกิดขึ้นเมื่อไหร่การใช้ความรุนแรงต้องหยุดทันที ความรุนแรงที่นี้หมายความว่ามีมีมีหลักการของมันอีกเราเราเราพูดเรื่องญิฮาดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามีคำสอนในอิสลามแต่เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การเข่นฆ่า ไม่ใช่การแย่งอำนาจไม่ใช่เรื่องดินแดนถ้าพูดถึงนะถ้าเราคลั่งไคล้เรื่องดินแดนเมื่อไหร่เราสามารถเกลียดชังกับคนทุกคนที่เข้ามาในรั้วของเรา แต่อิสลามไม่มีคำว่าดินแดนอิสลามไม่มองความเอสีผิวไม่มองเรื่องของสัญชาติไม่มองเรื่อง เชื้อชาติไม่มองเรื่องภาษาแต่อิสลามสอนว่ามนุษย์ทุกคน ถูกให้เกียรติหมดเลยไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรทุกคนต้องอยู่ในพื้นฐานของสันติภาพ นั่นคือนั่นคือเป้าหมายหลักนบีเองก็กล่าวกับซอฮาบะห์ว่า อินนีลัมอุบอะซุละอานันวะอินนามาบุอิซุเราะห์มะตันฉันไม่ได้ถูกส่ง ถูกส่งมาเพื่อการสาปแช่งแต่ฉันถูกส่งมาเพื่อแผ่ความเมตตาให้มนุษยชาติ และสิ่งหนึ่งที่นบีเอง สอนให้ ให้ซอฮาบะห์ทำก็คืออัฟชุสสลาม บัยนะกุมจงกระจายคำสันติภาพในหมู่ของพวกเจ้าเจอปั๊บสันติภาพเจอปั๊บสันติสุข คือคำนี้ต้องปลูกฝัง พูดบ่อยๆจนเข้ามาในสมองเข้ามาในจิตสำนึกว่าเราต้องอยู่เป้าหมายหลักของเราคือสันติภาพ นี่คือเยอะเลยในอัลกุรอานพูดถึงเรื่องสลามเยอะมาก เป็นเป็นเป็นเป้าหมายหลักแกนหลักของศาสนาอิสลามเลย ถ้าศาสนาอื่นพูดถึง สันติสุขเหมือนกันหมายความว่านั่นคือตรงกับอิสลามถ้าเขาไม่พูดถึงเรื่องสันติภาพนั่นคือเราต้องเราต้องกรองแล้ว เขาสอนอะไรอันนั้นเราไม่แตะต้องศาสนาอื่นแต่ศาสนาอิสลามจะสอนเรื่องสันติภาพอย่างมากเลย
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับวันนี้เรามามาพบกับรายการวิถีมุสลิมตอนอิสลามศาสนาแห่งสันติสุขกับบาโบฮุสนีฮะจีคอเนาะนะครับ ครับบาโบครับวันนี้เรามาช่วงที่สองผมจะมีคำถามจะถามบาโบหลายๆข้อนะครับบาโบ
นะ
คำถามที่สำคัญที่สุดว่าวันนี้ทำไมอิสลามจึงถูกขนานนามว่าเป็นศาสนาแห่งสันติสุขครับบาโบ
โดยชื่อโดยชื่อของศาสนาอิสลามประกาศตัวเองว่าเป็นเจ้าของศาสนาสันติสุข อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างชื่อ
อืม
ในศาสนานี้เองเป็นคนออกแบบเพราะอัลลอฮ์เองคือเจ้าของนโยบายสันติภาพ
อื
เราไม่ใช่เคลมตัวเองแต่โดยโดยโดยศาสนาเราเนี่ยชื่อของศาสนาคือสันติภาพอยู่แล้ว
มครับ ครับ อืมครับ
อิสลามมาจากสลามคือสันติภาพ
สลาม อืมอิสลามก็คือสลามัต
สลามัตปลอดภัย
ปลอดภัย
สันติภาพในคนนี้ไม่ใช่แค่สันติภาพแบบแบบฉาบฉวย
ครับ
ต้องสันติสุขจริงๆตัวเองต้องสันติสุขเมียตัวเองลูกเมียตัวเองครอบครัวประชาชน
ครับ ครับ
ต้องสันติสุขหมดเลย
ก็คือทุกอย่างในครอบครัวทั้งโลกทั้ง
ทั้งโลก เป้าหมายอิสลามคือทั้งโลกสันติสุข
สันติสุขเลยใช่ไหมอ๋อ
เลยเลยชื่ออิสลามก็
คำว่าอิสลามก็คือความหมายในอิสลามก็คือสันติสุขสลามัต
อิสลาม ใช่
ถ้าการให้สลามก็คือสลามัตเหมือนกัน
เป็นการตอกย้ำว่าเป้าหมายสูงสุดของชีวิตเรานะทั้งคุณทั้งผม
อ๋อ ครับ
คือต้องสลามัตต้องปลอดภัยต้องสันติสุข
อืมก็คือ
ไม่ว่าคุณจะออกแบบยังไงกติกาอัลลอฮ์ออกแบบกติกาทุกกติกากฎข้อบังคับข้อบทบัญญัติเป้าหมายสูงสุดคือความปลอดภัยสันติสุขของประชาชน
ครับ
และถ้าถ้ามีนอกเหนือจากนั้นที่พวกเรากันเองต้องร่างกฎหมาย
ครับ
ร่างบทบัญญัติแห่งชาติแล้วแต่ ต้องอยู่ในกรอบกติกาของว่าสันติสุข ต้องไม่เห็นแก่ได้
อืม ครับ
อ่าไม่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องส่วนตัวเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่อง อ่าเศรษฐกิจ
ครับ
ต้องสันติสุข คุณจะออกแบบเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์แบบเอาเปรียบไม่ได้
อืม ครับ
นี่คือเป้าหมายอิสลาม เราไม่ใช่ว่าเรา
อืม
ปล่อยคำว่าสันติสุขแด่ทุกท่านแต่เวลาทำค้าขายเราเอาเปรียบอิสลามไม่มีอิสลามบอกว่าดอกเบี้ยไม่ได้นะเพราะนั่นคือการ
อืม อืม
เป็นการเอาเปรียบเพื่อนมนุษย์
ครับ
หลายๆอย่างในด้านของการแต่งงาน เรื่องอิสลามมองว่าการ การร่วมเพศเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์แต่คุณจะร่วมเพศได้คุณต้องขอสู่ขอเป็นทางการ
ครับ
ต้องเอาเข้ามาเลี้ยงดูเป็นทางการไม่ใช่ขโมยกินแอบกิน
อืม
อันนี้คืออิสลามอิสลามสอนทุกอย่างต้องต้องปลอดภัยเราเองปลอดภัย
อืม อืม อืม
คู่ชีวิตเราก็ต้องปลอดภัย
ครับ
ลูกสาวเขาก็ต้องปลอดภัยจากเรา นี่คืออิสลามเป้าหมายชื่ออิสลามเลย
อืม นี่คือคำว่าอิสลาม
อิสลาม
และถ้าสมมุติว่ามีคนศาสนิกอื่น
อ่า
เราจะให้สลามยังไงตรงนั้นครับ
อัสสลามุอะลามันตะบิอัลฮุดา สันติสุขเหมือนกันขอความสันติสุขเกิดแก่คนที่ได้รับทางน
อื มแล้วถ้า
นี่นบีสอน
ถ้าสมมุติว่าเขาให้สลามกับเรานี่เราจะตอบว่าอย่างไงตรงนั้น
อะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามได้หมดไม่เป็นอ่า
ว่าอะลัยกุมสลามกันเลยอืม
สลามุอะลามันตะบัยนัลฮุดาได้
ครับ
อ่าเพราะอิสลามไม่ได้สอนให้สาปแช่งใคร
ครับ
ต้องเสมอภาคกัน ครับ
อืมครับ โอเคครับคำถามที่สองคำว่าคำว่าอิสลามนี้มีความหมายอย่างไรและเกี่ยวกับ แนวคิดเรื่องสันติภาพอย่างไรครับตรงนั้น
เป้าหมายหลักเลย
ครับ
อิสลามคือสันติภาพและทุกนโยบายที่เกิดขึ้น ในในบ้านที่เราเราใช้ชีวิตเนี่ย
อืม
ต้องสู่เป้าหมายหลักคือสันติภาพ
อืม
อืมเราเราเลยไม่ว่าเราถือว่าไอ้อัลกุรอานคือธรรมนูญสูงสุด เราจะเดินในข้อข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ชีวิต เราต้องกลับไปดูว่าต้นตอกุรอานเรานบีเราบรรดาซอฮาบะห์เราอุลามะเราผู้รู้เราว่าอย่างไรในเรื่องนี้
ครับ
ถ้าเราออกนอกกติกานั้นต้องมี
อืม
แน่นอนจะไม่มีคำตอบไปสู่สันติภาพ
อืม
อืม
คือเน้นเน้นหนักคือว่าสันติสุขหรือสันติภาพคำว่าอิสลาม
ใช่ ใช่
ก็คือประการแรกก็คือคำว่าอิสลามก็คือสันติสุข
สันติสุข
สันติภาพตรงนั้นแล้วก็อย่างอื่นก็จะตามมา
ใช่ อย่างอื่นจะตามมา
ทีละขั้นทีละขั้นต่อไปเลยใช่ไหม
ใช่คือใช้เวลา ทุกข้อบัญญัตินั้นเราสามารถอธิบายว่ามันเชื่อมกับสันติภาพอย่างไรแต่เวลาเราไม่มีแต่เราขอยืนยันว่า
อืมอืม
อุลามะเราอธิบายว่าทุกข้อบัญญัติในคำสอนอิสลามไม่ว่าศาสนกิจ
อืม
ในเรื่องของ การคลุกคลีในสังคม
ครับ
ในเรื่องการปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือนอนมุสลิมเป้าหมายหลักคือสันติภาพ
ครับ อืม
เคยเกิดขึ้นในสมัยนบีเนี่ยนบียอมเสียเปรียบเลยนะ ตอนเขาเรียกว่าสนธิสัญญา ฮุดัยบียะห์ ตอนที่ว่ากับกุเรชชาวกุเรชกดขี่อิสลามใช่ไหมไล่ต้อนถึงถึงมะดีนะห์
ครับ
พอถึงปีที่หก เริ่มเข้มแข็งขึ้น เลยทางกุเรชขอสงบศึกทำข้อสัญญา
อืม
เขาเรียกสัญญาฮุดัยบียะห์ณสถานที่แห่งหนึ่งในปีที่หกของหลังจากอพยพ
ครับ
ในในสัญญานั้นมีเขียนว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอพวกกุเรชบอกว่า
ครับ
ลบคำนี้ออก
อืม
ถ้าเป็นเราเป็นยังไงล่ะถ้าเราตอนนี้ลบทำไมนี่คือคำสอนเราแต่นบีบอกว่าลบถ้าคุณไม่อยากได้เราลบได้ในข้อความนี้
อืม ครับ
อีกคำหนึ่งเขาให้ลบ มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ มุฮัมมัดเป็นศาสนาของอัลลอฮ์ไม่อยากให้มีข้อความนี้ในขณะที่บรรดาซอฮาบะห์ยอมรับหมดเลยว่านบีมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูต
อืม ครับ
นบีบอกว่าลบได้ เป้าหมายหลักก็คือเราคือสันติภาพคุณไม่ชอบคำนี้ลบไปเลย
อืม อืมก็คือนบีไม่ได้ว่าอะไรเลยลบคำนี้
ถ้าเราคิดแบบสุดโต่งอ่ะ
ครับ
เราเริ่มได้เปรียบแล้วนี่เราลบทำไมในการต่อรองเจรจา
อืม ครับ
อะไรที่ไม่ทางฝั่งอีกฝั่งนึงไม่สบายใจนบียอมลบหมดเลย และข้อตกลงในตอนนั้นบรรดาสาวกของศาสดาเนี่ยเข้าใจว่าเราเสียเปรียบหมดเลย เพราะ
อืม
ถ้าเป็นชาวกุเรชชาวมักกะห์หนีไปอยู่มะดีนะห์ ที่ยังไม่ไม่มีใบรับรองจากมักกะห์
ครับ
ชาวมะดีนะห์ที่พวกนบีอยู่อ่ะต้องส่งคืนพวกนี้กลับ แต่ว่าถ้าเป็นคนมะดีนะห์
อืม
ไปอยู่ในมักกะห์ พวกมักกะไม่ต้องส่งคืน คนมุสลิมที่ไปอยู่ในมักกะ
อืม
ไม่ต้องส่งคืน
อืม
เป็นเป็นบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าเสียเปรียบแต่นบีว่ารับได้ เพราะในหนึ่งในข้อสัญญานั้นว่าหยุดทำสงครามสิบปี ซึ่งนบีเรามองเห็นว่านี่คือเป้าหมายเรา
อืม
ไม่สงครามนั่นคือเป้าหมายหลัก
ครับ
เราจะได้มีโอกาสสิบปีนี้ในการขยาย แนวคิดอิสลามสอนความอุดมการณ์อิสลามความสันติสุขที่เกิดขึ้นในสังคมเพราะทำสงครามพลางสอนศาสนาพลางมันไม่มีทาง เมืองไหนประเทศไหนที่มีสงครามเราแทบจะพูดเรื่องศาสนาไม่ทันเลย
อืมครับ ครับ
อ่าใช่
ก็คือ
ประมาณนั้น
ในสิบปีก็คือนบีก็ดะวะห์ต่อ
ใช่แม้แต่เสียเปรียบก็ต้องยอม
อืม ครับ
แต่สุดท้ายเหมือนกับนบีเป็นคนมีวิสัยทัศน์คนที่ไม่มีอีหม่านศรัทธาแบบมุสลิมนี่นะแบบอิสลามเนี่ย
อืม
สักวันเขาต้องแหกกฎฉีกสัญญา
อืม
และจริงๆด้วยหลังจากนั้น ชาวมักกะไปสนับสนุนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง เมื่อก่อนมันมีอยู่หลายเผ่า
ครับ
เราพูดคุยนะมีหลายเผ่าเผ่านี้ทำสัญญากับกับอิสลาม เป็นเป็นเป็นสหพันธมิตรกันกลุ่มนี้เป็นพันธมิตรกับชาวมักกะชาวกุเรช
ครับ
ไปมากลุ่มนี้กลุ่มย่อยไปตีพันธมิตรของอิสลาม
อืม อืม ครับ
โดยชาวกุเรชสนับสนุนอาวุธนั่นคือการฉีกสงคราม พอคุณฉีกฉีกสัญญาพอคุณฉีกสัญญาเมื่อไหร่นั่นคือการมอบความ อะไรเรียกใบอนุญาตให้อิสลามนำทัพ หนึ่งหมื่นนายเพื่อเปิดมักกะ ซึ่งชาวกุเรชปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่ฉีกสัญญาคือชาวกุเรชก่อน
อืม
และนบีสามารถเปิดมักกะไปยึดเมืองมักกะได้หลังจากนั้นนะ
อืม
ในปีที่แปดแล้วจำไม่ผิดนะ โดยไม่ใช้ไม่นองเลือดเลย
อืม
พอเข้าไปยึดสถานที่ได้ปุ๊บสิ่งที่นบีประกาศกับชาวกุเรชว่ายังไง
อืม
พวกคุณเนี่ย ว่าอันตุมตุลกอ พวกคุณอิสระ
อืม
ไม่ได้ไปเอาไปได้ล้างแค้นไม่ได้ไปล้างแค้นคนที่เคยฆ่ามุสลิมไล่ต้อนมุสลิมไม่เลย วันนี้เรายึดพื้นที่ได้แต่พวกคุณทุกคน ตุลกะทุกคนคือพวกคุณอิสระ คุณเข้าบ้านอบูละฮับ ก็คุณปลอดภัย
ครับ
อบูอบูญะฮัลคุณปลอดภัยคุณเข้าบ้านมัสยิดคุณก็จะปลอดภัยนี่คือ ฝั่งนี้เหมือนกับไซนะอุมัรเหมือนกัน
ครับ
ไซนะอุมัรเองตอนที่ไปเปิด เปิดกุดุสที่ปาเลสไตน์เนี่ย
อืม
ที่ไปปลดปล่อยจากในมือของคริสเตียน ซึ่งแน่นอนในตอนนั้นนะโบสถ์ของคริสเตียนมีเต็ม เยอะไปหมด
ครับ
และวิธีของสงครามใครยึดพื้นที่ได้ บ้านเรือน มัสยิดไม่ว่าจะเป็นโบสถ์อะไรเนี่ยก็สามารถยึดได้ แต่มัดบรรดาซอฮาบะห์ทำยังไง
อืม อืม
เราจะไม่ยึดโบสถ์ของคริสเตียนไว้เป็นบ้านของเราไว้เป็นที่กิจกรรมของเราโบสถ์ยังคงเป็นโบสถ์และห้ามรื้อถอน
อืม
นี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างความความสันติสุขที่ทำโดยปฏิบัติจริงโดยบรรดาสาวกของท่านศาสนา
ครับ
อืม
อ่านี่เป็นคำว่าสันติภาพในอิสลาม
นี่คือสันติภาพ
ก็คือคำถามข้อหนึ่งครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงออกถึงความสันติสุขในการดำเนินชีวิตอย่างไรในช่วงนั้น เป็นตัวอย่างแก่อ่าอุมมะห์ของ ของของของท่านในนั้นในสมัยนั้น
หนึ่งในตัวอย่างที่เอ่ยเมื่อกี้หนึ่งคือการให้สลาม
อืม
สองเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนบ้าน
ครับ
ทำดีกับเพื่อนบ้านนบีเคยถึงขั้นถูกด่าทุกวัน มีคน
ครับ
ได้รับข้อมูลว่ามุฮัมมัดเป็นคนที่ผิดเพี้ยน
อืม
ลับหลัง พูดถึงแม้แต่ไม่รู้จัก ว่ามุฮัมมัดเนี่ยเอาศาสนาแปลกปลอมมาอะไรที่ผิดเพี้ยนมา
ครับ
และด่ามุฮัมมัดได้ทุกวันนบีเดินผ่าน บ้านนั้นทุกวันได้ยินเสียงบ่นผู้หญิงคนนั้น วิธีนบีปฏิบัติยังไงพอมาวันหนึ่งนบีไม่ได้ยินเสียง
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นบ่นด่าเขาตัวเอง
อืม
นบีถามว่าผู้หญิงคนนั้นไปไหนทำไมไม่มีเสียงวันนี้
ครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าป่วย
อืมครับ
นบีเปิดประตูเข้าไป
อ๋อ
ทำโรตีให้ ซักผ้าให้
ครับ
ไปได้สามวันพอหาย ก็นบีก็หายไป ทำไมหนุ่มคนนั้นไม่มาแล้วคนคนเมื่อกี้ไม่มาแล้วเขาจะมาช่วยฉันนะฉันไม่เคยรู้จักเพื่อน
ครับ
อ่าแล้วเพื่อนบ้านถามว่าคุณรู้จักไหมว่าเขาใคร
ครับ
นะเพราะว่านี่แหละคือมูฮัมหมัดที่คนด่าเขาทุกวัน
อ๋อ <chuckles> ครับ
นี่คือวิธีสันติภาพเราเราไม่จำเป็นต้องล้างแค้นเราไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องไปไม่ให้อภัย
ครับ
อ่านี่คือตัวอย่างของศาสดาและเยอะมากในตัวอย่างบรรดาสาวกเวลาเราจะยกย่องว่าเป็นเป็นไอดอลของเราเนี่ยต้องไปไอดอลที่บรรดาสาวกของท่านนบีเขาปฏิบัติยังไงกับคนต่างศาสนา
ครับ อื มครับ ครับ
อ่า แล้วก็
อ่าจะถามว่าอะไรคือบทบาทของมุสลิมในการสร้างสังคมแห่งสันติสุขในยุคปัจจุบันนี้เราย้อนมากลับยุคปัจจุบันนี้
เราต้องกลับมาที่คำสอนศาสนาเราคำสอนแก่นแท้ของศาสนาเราอย่างที่พูดตั้งแต่ต้นว่าแก่นแท้ศาสนาเราคือสันติภาพ
อืม อืม ครับ
อะไรที่เราเดินแล้วทำลายสันติภาพนั่นคือไม่ใช่ของศาสนาอิสลาม
อืม
เป้าหมายเราบางครั้งเรามีเหมือนกันในมิติของ
ครับ
รัฐธรรมนูญเล่มหนึ่งอ่ะมันต้องมีมิติของของการใช้ มิติของอาวุธ
ครับ
เหมือนแล้วคนศาสนาเนี่ยเวลาจะเรียนรู้ศาสนาอิสลามเนี่ยต้องเรียนรู้จากตำรา
อืม
อย่าไปดูคน
ครับ
อ่ะสมมติว่าคนไทยฝรั่งอยากรู้จักคนไทยรู้จักว่าประเทศไทยเป็นยังไง ถ้าเขาโชคดีเขาเคยเจอคนไทยที่ใจดี
ครับ
แล้วเขาจะตีเหมารวมว่าคนไทยเป็นคนใจดี แต่ถ้าเขาโชคร้ายเขาไปเจอคนไทยที่หัวขโมย
อืม อืม
แล้วก็จะตีเหมารวมว่าคนไทย ประเทศไทยเป็นคนประเทศที่หัวขโมย
อืมครับ
อ่าเมื่อว่าคนคนไทยเคยไปซื้อไปไปขโมยทองของกษัตริย์ซาอุ
ครับ
เราจะตีประเทศไทยเป็นคน บงการ มีนโยบายเรื่องขโมยด้วยมันไม่ได้อิสลามก็เหมือนกันอิสลามก็มีมิติของมันเหมือนเราเราเปิดตำราประเทศไทยมันมีด้านการเมือง
ครับ
มีด้านการศึกษาคนจะศึกษาอิสลามเนี่ยใช่ไหมประเทศไทยเนี่ยมีด้านของเศรษฐกิจ
ครับ อืม
ถ้าคนใจแคบเขาจะไปเปิดดูตรงไหนเขาไปเปิดดูในเรื่องของ อ่าเรื่องการลงโทษในคุกอ่ะ
ครับ
เปิดปั๊บประเทศไทยในคุกมีการลงโทษคือขังเดียวเวลาทะเลาะวิวาทกันให้อาหารหนึ่งมื้อลดจากสามมื้อเหลือ เราจะตีเหมารวมว่าโอ้ประเทศไทยเป็นประเทศที่โหดร้ายมาก
ครับ
เพราะเราไปดูมุมตรงนั้นไงในมิติมุมนั้น
อืม
อิสลามมีบทของคำว่าถ้าเกิดว่ามีการรุกรานทำลายทรัพย์สินชีวิต
อืม
คนที่อยู่ในประเทศนั้นสามารถที่ปกป้องตัวเองขับไล่ความไม่สันติสุขออกมา เป้าหมายก็ไล่ความไม่สงบออกไปไม่ใช่เพื่อเพื่อเพื่อครองอำนาจ
ครับ อืม
นี่คือแต่แต่มุสลิมเราบางทีการพูดจาการถ่ายทอดของเราเองทำให้คนอื่นเข้าใจผิด
ครับ
บวกกับมีคนอื่นเหมือนกันที่พยายามที่จะโฆษณาเราในมุมของความรุนแรง
โอเคครับครับ
อ่า ประมาณนั้น
ขอบคุณมากครับ
Yeah.
คำว่าสันติสุขสันติภาพมันคืออย่างไรในอิสลามนะครับวันนี้เราก็ได้ชัดเจนกับความรู้กับ บาบอฮุสนีที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ อิสลามศาสนาแห่งสันติสุขหรือสันติภาพยังไงในสังคมปัจจุบันย้อนไปสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เราเป็นเอาแบบอย่างของท่านศาสดามาประยุกต์เป็นปัจจุบันนะครับนี่คือไอดอลของสำหรับพี่น้องมุสลิมของเราแล้วก็พี่น้องต่างศาสนิกก็ว่าได้เอาเป็นไอดอลของทุกคนหลายๆคนต่อไปนะครับ ครับรายการนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีมุสลิมกับอิสลามศาสนาแห่งสันติสุขนะครับเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เรารับชม เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับอิสลามศาสนาแห่งสันติสุข หลายๆอย่างที่เราต้อง ต้องเก็บเกี่ยวความรู้เพื่อมาดำเนินชีวิตของเราในในปัจจุบันนี้และก็เราจะปฏิบัติอย่างไรกับครอบครัวของเรากับประเทศชาติของเรานี่แหละคำว่าศาสนาอิสลามศาสนาแห่งสันติสุข ซึ่งเวลานี้ เวลาก็จะหมดไปแล้วเราติดตามตอนต่อไปนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมณโอกาสนี้ด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์